ต่อกันที่วิถีทั่วไทยกันบ้างครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับ ตามชาวบ้านที่ตำบลลานสกาอยู่ที่อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ไปหายอดอ่อนต้นบอนชนิดหนึ่งครับ เรียกกันว่ายอดอ่อนต้นโหราครับนำไปทำอาหารพื้นบ้านดั้งเดิม ต้นตำรับของอาหารเมืองคอนครับ ติดตามกับคุณสมสารเอี่ยมศิลป์อยู่ที่ลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
คุณสัตคุณคุณผู้ชมครับวันนี้ครับผมอยู่ที่อำเภอลานสกาในจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ เมื่อสักครู่นี้ครับผมกำลังเดินตามพี่ปราดชาวบ้านถ้ำเหมา เขาจะพาผมไปหาตัดยอดอ่อนต้นหัวลาครับที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนั้นใบใหญ่ๆคล้ายๆต้นบอนนั่นแหละครับจะเป็นอาหารพื้นบ้านของเราในวันนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องตามผมไปดูครับ
วันนี้พี่ปาดชาวบ้านถ้ำเหมาในตำบลลานสกา พาผมเดินหาเก็บยอดอ่อนต้นโหรา ซึ่งเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับต้นบอนแต่ต้นโหราจะมีขนาดลำต้นและใบใหญ่กว่า พื้นที่แถบนี้ครับ มักจะพบต้นโหราขึ้นอยู่ในป่าชุ่มชื้น หรือตามสวนผลไม้ของชาวบ้าน และส่วนที่เราจะเก็บเอาไปทำอาหารพื้นบ้านโบราณของเราในวันนี้ ก็คือยอดอ่อนลักษณะใบม้วนๆแบบนี้ครับ วิธีการเก็บพี่ป่าจะใช้มีดตัดลงไปที่โคนใบ ก่อนจะดึงยอดอ่อนมันออกมาแบบนี้ครับ
พี่ปาดนี่
ครับ
ไอ้ไอ้นี่คือยอดอ่อนที่เราจะเอาทีนี้ถ้าพี่ไม่ตัดไอ้นี่มันได้ไหมหรือว่าเราเอาแต่ไอ้นี่อย่างเดียว
นี่แหละครับ ได้เหมือนกันครับแต่ว่าไอ้ที่อ่อนๆอร่อยๆมันจะอยู่ด้านล่างอีก
อ๋อไอ
มันจะไม่หมดครับ
อ๋อก็คือ เราก็แล้วถ้าดึงล่ะถ้าเราไม่ตัดดึงมันก็ได้ไม่หมดเหมือนกัน
ถ้าดึง ได้ไม่หมดครับได้ไม่หมดเราตัดก้านได้เลย
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
แต่เนี่ยเราต้องตัดทั้งหมดเพราะว่าจะได้อ่อนๆด้วย
แล้วไอ้พวกเนี้ยพอเราตัดทิ้งไปแล้วเนี่ยมันนานไหมพี่กว่ามันจะมาใหญ่อย่างนี้อีก
ไม่นานครับไม่นานไม่นาน
แป๊บๆก็ขึ้นมาใหญ่
ดูครับ ครับผม
ปุ๊บ มา
นี่ครับ
นี่ครับเรียบร้อยอีกหนึ่งอัน นี่ครับ นี่ครับสองอันแล้วนี่ครับ นี่ของเรา
คือสมัยก่อนเขาจะใส่กาบหมากนะครับกาบหมากเนี้ย
อ่าใช่เนี่ยกลับมาห่อแล้วก็ถือเดินมา
ครับ
ที่พี่บอกว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้ที่อยู่ใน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 ลำต้นก้านใบมันเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็จะติดอยู่ข้างในถูกไหมพี่
ฮะ ติดติดข้างในครับ
เราดึงมามันก็อาจจะขาด
ครับ
พี่บอกว่าช่วงใบพวกนี้ใช่ไหมพี่ที่อร่อยอร่อย
มันมันก็อ่อนเนี่ยใบอ่อนๆเนี่ยอร่อยครับ
มันอ่อน มันจะยิ่งอ่อนมันจะอ่อนยิ่งกว่าพวกนี้อีก
อ่อนกว่าที่
คนที่ลานสกาเองจะนิยมกินยอดอ่อนต้นหัวลาในช่วงหน้าฝนภาคใต้ ก็คือระหว่างเดือนพฤศจิกายนจนถึงต้นเดือนมกราคม เพราะว่าช่วงนั้นชาวบ้านบอกว่ารสชาติของหัวลาจะหวานกว่าปกติ และพิษของมันค่อนข้างจะน้อยอีกด้วยครับ
ที่แถวแถวเนี่ย คือในสวนมันจะมันจะขึ้นเองโดยธรรมชาติเราก็ไปดูเลยถ้าเราอยากจะที่จะ กินนะครับก็ไปดูที่ในสวนอ่ามันจะมีเป็นยอดอ่อนเราเก็บยอดอ่อนนั่นแหละครับมามามาทำเป็นนะ
ยอดอ่อนมันจะเป็นไงลักษณะมันจะเป็นไง
อ่ามันจะอยู่อยู่ตรงตรงกลางแล้วก็มัน
ใบม้วนๆน่ะ
ม้วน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 นะครับแล้วก็เราตัดมา ครับ
เราจะกินยอดอ่อนแล้วมันมีวิธีสังเกตไงว่าถ้ามันม้วนเนี่ยเราตัดเอามากินได้หมดเลยหรือยังไงพี่
คือคือมันมันจะอยู่ยอดสุดเลยครับ มันจะอ่อนแต่ถ้า มันต้องม้วนถ้ามันมันมันบานแล้วจะใช้ไม่ได้
ก็คือบานแล้วมันก็จะเป็นใบใหญ่ๆที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยถูกไหมพี่
อ่า ครับนั่นแหละนั่นแหละ
แต่เรากินกันตรงนี้มันเห็นบอกว่ามันมันจะคันมันจะมีพิษอะไรด้วยใช่ไหมพี่
มามันคันครับคันคันมันมีมีพิษด้วยถ้ากินกินแบบแบบทางนะครับ ทางหมายความว่าเป็นก้านก้านใบอ่าก้านใบนะครับมันจะอ่า
ก้านมันนะ
มีพิษ มีพิษหมายความว่าถ้าถ้ากินเข้าไปแล้วจะทำให้ มันกัด กัดในในปากเนี่ยเลือดไหลเลยนะครับเคยมีเคยมีกระโดนมาแล้วครับ
ยอดอ่อนโหราคนที่นี่จะกินแกงใส่กะทิครับพี่ดาแม่ครัวของเราวันนี้บอกเคล็ดลับก่อนเอายอดอ่อนมาแกงห้ามถูกน้ำเด็ดขาดเพราะจะทำให้คัน จากนั้นให้เด็ดเอาแต่ใบตั้งหางกะทิจนเดือดก่อนเอาใบอ่อนโหราลงไปลวกในหางกะทิจนสุกตักออกไปพักไว้ จากนั้นให้ตำเครื่องพริกแกงคั่วครับจะมีตะไคร้กระเทียมหอมแดงพริกขี้หนูแห้งพริกไทยขมิ้นเกลือและกะปิ เมื่อใบโหราสุกให้เอาเครื่องพริกแกงที่ตำละเอียดแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนเอาไปตำอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นให้ใส่ลงไปในหม้อที่ตั้งหางกะทิจนเดือดใส่หัวกะทิลงไปอีกครั้งปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายอีกนิดหน่อยแค่นั้นครับ
บริบาลเสร็จก็เราก็ขูดมะพร้าว ขูดมะพร้าวขูดมะพร้าวเสร็จก็ปั้นเอากะทิ
อืม
ปั้นเอากะทิ
คั้นแล้วกัน
คั้นเอาเอาน้ำกะทิเอาแยกเอาหัวเอาอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เอา
แยกหัวแยกหาง
แยกหัวแยกหาง
อ่า
แล้วก็เอาแล้วก็ก่อไฟ
อ่าอ่า
ก่อไฟพอก่อไฟเสร็จพอก่อไฟติดเราก็เอาน้ำน้ำหางมันใส่ตั้งบนไฟ
หางกะทิตั้งหม้อ
ตั้งหม้อ
อ่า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 ตั้ง
แล้วตั้งหม้อแล้วก็ให้มันให้มันเดือด
อ่า
แล้วก็ ต้มให้มันเดือดต้มให้เปื่อยนะต้มให้เปื่อยเปื่อยแล้วก็เราก็ตักขึ้นมาอีกที
อืม
ตักขึ้นมาอีกทีแล้วก็ตำตำเครื่องแกง
ตำให้
ตำให้ละเอียดตำให้ละเอียดค่ะตำให้ละเอียดพอตำตำละเอียดเสร็จก็ตักตักไอ้ที่เราต้ม
ละเอียด ไอใบโหราที่ต้มไว้
เอาแต่ต้มใบโหราต้มไว้เอาขึ้นมาแล้วก็ ตำเอาลงไปตำพร้อมกับเครื่องแกง
อ๋อไอใบโหระที่เราตำและที่เราต้มสุกแล้วเนี่ยเปื่อยแล้วเนี่ยเอามาใส่กับเครื่องพริกแกง
ใช่ เครื่องพริกแกงก็ตำอีก
เอามาตำอีกที
เอามาตำอีกที
ครับครับครับ
ตำอีกทีตำให้มันเละเข้ารวมกันเลยตั้งตั้ง ตั้งเครื่องตั้งโอราต้องให้ ตำให้เข้ากันแล้วก็เราก็เอาใส่ในตั้งหม้ออีกทีตั้งไฟอีกที
แล้วเอาลงไปใส่ในหางกะทิ
หางกะทิอีกที
อ่าครับครับ
ตั้งหางกะทิอีกทีแล้วก็ใส่หัวกะทิลงไป
อ๋อแล้วก็เทหัวกะทิใส่เลย
ใส่หัวกะทิลงไปแล้วก็ปรุงเครื่องปรุงแล้วก็ปรุงรสปรุง
ปรุงรส ใช้อะไรปรุงบ้างพี่มีอะไรบ้าง
ก็ก็ต้องใส่รสดีรสดี แล้วก็น้ำตาลแค่นั้นนะ
รสดีน้ำตาลสองอย่างเอง
สองอย่างเองใส่น้ำตาล มันมันจะชอบหวานนะต้องใส่น้ำตาลมากกว่าแกงอื่นๆสักนิดหนึ่ง
พี่ดาเล่าว่าในขณะที่เรากำลังแกงคั่วยอดอ่อนโหราจะต้องใช้ไฟแรงตลอดเวลาครับ เพราะว่าความร้อนจะเข้าไปดับพิษคันของมันถ้าคนทำไม่เป็นเวลากินเข้าไปอาจจะคันคอได้ครับและในปัจจุบันนี้ครับเด็กรุ่นใหม่ๆจะไม่รู้จักอาหารพื้นบ้านจานนี้แล้วล่ะครับ
คนนี้มันเริ่มแห้ง นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นวิถีชีวิตของ ของคนที่อำเภอลานตำบลลานสกาอำเภอลานสกา ที่เขากินกันครับช่วงนี้เนี่ย เป็นช่วง ช่วงนี้ถ้าคนกรุงเทพนะฮะช่วงเนี่ยวันนี้เป็นช่วงประมาณต้นเดือน กันยายนจะเป็นหน้าฝน แต่ที่นี่นะครับที่ลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะฮะซึ่ง ตัว ตัวใบโหตัวโหราที่เราไปเก็บกันเนี่ยเราจะใช้ยอดอ่อนของมันเราจะเก็บแต่ยอดอ่อนของมัน ซึ่งใบใหญ่ๆแบบนั้นชาวบ้านเขากลับมาทำอย่างนี้ครับคือเขาเอากลับมาแล้วเนี่ย เขาจะมาดึงเอาแต่ใบ ไม่เอาก้านและห้ามล้าง ถามพี่ดาพี่ดาบอกว่าถ้าล้างเนี่ยมันจะทำให้คันเป็นพิษ พอทำออกมาแล้วแกงออกมาแล้วนะครับหน้าตาเหมือนแกงขี้เหล็กที่เรารู้จักกันเลยเห็นที่เคยเห็นกันเลย รสชาติก็คล้ายกันไม่ว่าจะเป็นรสชาติของเขาจะ เค็ม เผ็ด แล้วก็จะมีมันของกะทิแต่ แต่ในแกงของเขาเนี่ยเขาจะมีตัดหวานครับก็คือมันจะมีหวานของน้ำตาลทรายที่นิดนึงนะเขาเติมไปแล้วก็เป็นหวานของกะทิหน่อยๆ หน้าตาเหมือนกันครับเขาจะไม่ใส่หมูไม่ใส่อะไรไม่เหมือนไม่เหมือนอย่างแกงขี้เหล็กอาจจะใส่ปลาใส่อะไรแต่ทางนี้นะครับ เขาจะเป็นแบบกินกันแบบเก่าแก่โบราณเกล็ดหน้าตาจะเป็นอย่างนี้จะเป็นแบบผักเดียวแกงกะทิ มันๆ
เดียวไม่มีอะไรใส่ปรุงเลย
ถ้าคุณผู้ชมเนี่ย อยากจะมาชิมอาหารพื้นบ้านเก่าแก่ของอย่างนี้ที่กับผมต้องมาที่บ้านนี่ครับมาที่ตำบลลานสกาอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
บอส
นั่นแหละครับ